แก ถ่ายคลิปให้ฉันหน่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพมันโทรมา
เหรอเหรอเหรอ
อืม
ได้เดี๋ยวฉันถ่ายให้เอง
คนสมัยนี้ทำไมมันหลอกยากหลอกเย็นจังวะ อีนี่ก็รู้พวกเราโกหกแต่คุยด้วยเป็นครึ่งชั่วโมง เสียเวลาหาลูกค้าชิบหายเลยอะโคตรหงุดหงิดเลย
กูยังมีอีกสายหนึ่งกูว่าสายเนี้ยน่าจะเป็นเหยื่อของพวกเรา
สายนี้ยายกู
ใครนะ
ยายกู
ยายมึงแล้วไงวะกูจะเอาแค่เงิน
กูเลือกมาที่นี่ก็จริงแต่กูไม่คิดว่าต้องมึงหลอกเงินยายตัวเองนี่หว่า
เงินใครไม่เกี่ยวเว้ยขอให้ได้เงินก็พอ
นี่ แก ถ่ายคลิปให้ฉันหน่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพมันโทรมา
เหรอเหรอเหรอ
อืม
ได้เดี๋ยวฉันถ่ายให้เอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะโทรจากบริษัทขนส่งเอกชนนะคะ
ค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าอันนี้ใช่คุณฮันนี่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อพอดีว่าทางเราอะค่ะได้รับแจ้งว่ามีพัสดุต้องสงสัยชิ้นหนึ่งค่ะเป็นพัสดุที่ส่งมาจากบ้านของคุณฮันนี่ใช้ชื่อของคุณฮันนี่ในการส่งอะค่ะและในนั้นเนี่ยเราตรวจสอบแล้วพบว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายเป็นจำนวนมากเลยค่ะมีพาสปอร์ตทั้งหมดนะคะแปดเล่มเป็นของชาวต่างชาติชาวจีนนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าอีกจำนวนหนึ่งนะคะรวมถึงยาเสพติดแล้วก็สิ่งของผิดกฎหมายด้วยค่ะไม่ทราบว่าอันนี้ใช่สิ่งของที่คุณฮันนี่ต้องการส่งไปประเทศจีนหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ
เอ่อแต่ว่าอันนี้มีมีที่หน้ากล่องอะค่ะเป็นชื่อของคุณฮันนี่เลยนะคะ
อืม มันไม่ใช่ของฉันนะคะ
เอ่อถ้าคุณยืนยันว่าไม่ใช่ของคุณนะคะทางเราต้องขอตรวจสอบนะคะข้อมูลว่าถูกต้องจริงหรือไม่นะคะรบกวนยืนยันตัวตนด้วยนะคะอ่ารบกวนขอเลขบัตรประชาชนด้วยค่ะ
นี่ต้องบอกเลขบัตรประชาชนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าทางเราต้องตรวจสอบยืนยันตัวตนนะคะ
เอ่อไม่สะดวกให้หมายเลขอะค่ะ
อ๋ออ่าถ้าไม่สะดวกให้หมายเลขนะคะรบกวนขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันก็ได้ค่ะ
ไม่สะดวกให้ที่อยู่ด้วยค่ะ
งั้นรบกวนขอเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
ชื่อนางสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
นางสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ
นางสะพันชั้นดาวดึงส์เหรอคะ
สวรรค์ค่ะ สวรรค์
เอ่อรบกวนสะกดให้หน่อยได้ไหมคะ
สะกดไม่ถูกเหรอคะ
รบกวนสะกดให้เพื่อความถูกต้องค่ะ
สอเสือวอแหวนรอเรือรอเรือคอควายกาลันค่ะ
นามสกุลค่ะ
ชั้นดาวดึงค่ะ
อ๋อรบกวนสะกดนามสกุลให้ด้วยได้ไหมคะ
ชอช้างไม่เห็นอากาศไม้โทนอหนูดออาวอดาวดออึงอดึงอะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะนางสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะอันนี้ทางเราตรวจสอบแล้วนะคะว่าเอ่อไม่ใช่ชื่อของคุณจริงๆนะคะคุณถูกแอบอ้างนะคะในการส่งพัสดุมีผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยใช้ชื่อของคุณในการส่งพัสดุครั้งนี้นะคะ เอ่อและทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งของผิดกฎหมายทางเราจึงต้องแจ้งกับทางตำรวจนะคะ
ค่ะ
อันนี้คุณฮันนี่สะดวกที่จะไปแจ้งความไหมคะเหตุเกิดนะคะที่จังหวัดเอ่อระยองนะคุณฮันนี่ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
สะดวกไปแจ้งความวันนี้เลยไหมคะ
ไม่สะดวกค่ะ
อ๋อแต่จริงๆนะคะตามขั้นตอนเราต้องไปแจ้งความในวันนี้นะคะเป็นวันที่เกิดเหตุเลยแต่ว่าถ้าทางคุณฮันนี่ไม่สะดวกเนี่ยทางเราก็จะอำนวยความสะดวกให้ในการโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อติดต่อสอบถามแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลต่อไปคุณฮันนี่สะดวกรับสายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะกรุณารอสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะโอนสายให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันร้อยตรีขวัญฤดีนฤนาถสวัสดีค่ะเอ่อทางเรานะคะได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วว่าสิ่งของที่คุณส่งเนี่ยไม่ใช่ชื่อของคุณจริงๆเอ่อแต่ว่าทางเนี้ยค่ะที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยจะมีค่าเสียหายนะคะที่คุณต้องจ่ายเนี่ยมากถึงแปดแสนบาทเลยนะคะในกรณีส่งเอ่อส่งสินค้านะคะที่ผิดกฎหมายข้ามประเทศนะคะอันนี้คุณฮันนี่ต้องยอมรับในกฎข้อนี้นะคะว่าต้องชำระค่าเสียหายจริงๆ
ชำระให้ใครอะคะ
อ่าชำระให้กับทางเราเนี่ยแหละค่ะกรมตำรวจค่ะ
ทำไมต้องชำระให้คุณนะคะ
ก็ในนั้นมันยังเป็นชื่อของคุณอยู่ค่ะถ้าคุณไม่สะดวกที่จะมาแจ้งความกับเราเนี่ยทางเราก็ต้องดำเนินคดีนะคะตามกฎหมายที่วางไว้นะคะด้วยชื่อของคุณเนี่ยมันปรากฏตรงนั้นจริงๆถ้าคุณไม่มาแจ้งความเนี่ยคุณก็จะถูกดำเนินคดีนะคะ
อันนี้เป็นตำรวจจริงเหรอคะ
ดิฉันเป็นตำรวจจริงค่ะ
ทำไมชื่อคุ้นๆเหมือนกับ
เอ่อดิฉันเป็นตำรวจจริงๆค่ะ
อ๋อชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรนะคะ
ขวัญฤดีนฤนาถค่ะ
โอ้เสียงเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะคะเนี่ย
คนเราเสียงคล้า กันได้นะคะอ่าไม่ทราบว่าไม่สะดวกมาจริงๆใช่ไหมคะ
อืม ไม่สะดวกค่ะ
อ่างั้นไม่เป็นไรค่ะดิฉันนะคะขออนุญาตยื่นข้อเสนอให้นะคะจะง่ายมากกว่านี้ก็คือฉันเนี่ยจะติดต่อกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะให้เขาช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องมี ค่าใต้โต๊ะนิดนึงนะคะประมาณสามหมื่นบาทคุณฮันนี่ยินดีไหมคะ
ไม่ยินดีค่ะแล้วก็ไม่สะดวกที่จะคุยกับผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยถ้าเกิดว่ารู้จักกับผู้ใหญ่จริงเนี่ยไปขอตังค์กับผู้ใหญ่เองก็แล้วกันนะคะ เลิกโทรมาหลอกคนอื่นคนอื่นแบบนี้นะคะ
อ้าวอีนี่ รู้แล้วเสือกโง่ทำเป็นพูดชวนกูคุยตั้งนานกูเสียเวลาหาลูกค้ารู้ไหม
อ้าวโป๊แตกเหรอ
โป๊อะไรมึงแหมเสียงขนาดนี้แก่แล้วสิอีเวร
<laughs> มึงเด็กตายแอะ
หืมทำมาเป็นหัวเราะมึงนี่มันทำเสียเวลาคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง
หลอกได้กี่เจ้าแล้วเนี่ยวันเนี้ย
กูจะหลอกได้อะไรก็เรื่องของกูตังกูได้มากูไปทำสวยก็เรื่องของกูว่าแต่มึงเหอะสวยหรือยังเหอะทำมาเป็นพูดปากดีทำมาเป็นหัวเราะคิกคักอีควาย
อุ้ย <laughs> ด่าเก่งเนาะก็เลยได้เป็นแค่คอลเซ็นเตอร์นี่ไง
อ่ะแล้วมึงเป็นอะไรมึงก็เป็นแค่พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นห้าแค่นั้นแหละทำมาเป็นพูดอีควายกูหลอกได้เดือนละห้าหกหมื่นกูได้เยอะกว่ามึงตั้งเยอะอีโง่
กูก็ทำงานสุจริตน่ะ ด่าเก่งสุดยอดเอาถ้วยรางวัลไหม
อีกควาย อุ้ย คนสมัยนี้ทำไมมันหลอกยากหลอกเย็นจังวะ อีนี่ก็รู้พวกเราโกหกแต่คุยด้วยเป็นครึ่งชั่วโมง เสียเวลาหาลูกค้าชิบหายเลยอะโคตรหงุดหงิดเลย
กูก็เหมือนกันมึง
กูโทรไปร้อยสายแล้ววันเนี้ย ยังไม่ได้สายเลยมีโอนมาห้าร้อยบาท
โอ้โห
นี่แล้วชาวต่างชาติมันมาคุมเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ตามยอดนะเว้ยไม่ได้เงินปันผลนะเว้ย
ฉันละเซ็ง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 อุตส่าห์ทิ้งประเทศไทยมาคิดว่าจะมาอยู่นี่แล้วทำงานสบายได้เงินง่ายๆ ดูดิยากชิบหายเลย แล้วอย่างเงี้ย ความฝันทำนมฉีดผิวขาวต่อกระดูกขาให้สูงของฉันเนี่ย มันจะสำเร็จเมื่อไหร่วะ
มึงใจเย็นก่อนกูยังมีอีกสายหนึ่งกูว่าสายเนี่ยน่าจะเป็นเหยื่อของพวกเรา กูโทรไปแล้วเมื่อกี้อ่ะแกบอกว่าเดี๋ยวให้โทรกลับอีกห้านาที น่าจะเป็นคนแก่ ห้านาทีแล้วเดี๋ยวกูโทรไปเลย
เออ มึงลองโทรดิ
คนแก่หลอกง่ายดี งั้นถ้ามึงโทรเสร็จแล้วเนี่ย ส่งมาให้กูเดี๋ยวกูเป็นตำรวจให้ <laughs>
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับคุณยายผมโทรจากขนส่งเอกชนนะครับ ครับที่โทรมาเมื่อตะกี้ครับ อ่า อ่ามีวัสดุนะครับที่ส่งจากบ้านคุณยายไปประเทศจีนครับแล้วก็วัสดุ ตีกลับพัสดุตีกลับครับใช่ครับ เอ่อไม่ทราบว่าคุณยายได้ส่งพัสดุไปที่ประเทศจีนหรือเปล่าครับ
อะไรนะ ยายไม่ได้ส่งหรอกลูก
อ๋อไม่ได้ส่งอะครับ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณยายอาจจะโดนแอบอ้างอะครับ โอ้ ในกล่องพัสดุมีสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะครับคุณยาย ใช่ครับมีพาสปอร์ตแปดเล่มครับแล้วก็มีเสื้อผ้าแล้วก็มียาเสพติดด้วยครับ
แล้วยายต้องทำยังไงแล้วลูก
คุณยายไม่ต้องตกใจครับคุณยายใจเย็นนะครับเดี๋ยวคุณยายไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยนะครับ แจ้งความวันนี้เลยครับ เหตุเกิดที่ระยองครับคุณยายคุณยายต้องไปแจ้งความที่ระยองวันนี้เลยครับ ไม่ทราบว่าคุณยายอยู่ที่ไหนครับ โอ้ อยุธยาเลยเหรอครับ
ไอ้หนู ช่วยยายหน่อยนะ
อืม เอางี้ดีไหมครับคุณยายเดี๋ยวผมจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ให้ทำการช่วยเหลือคุณยาย คุณยายแค่ยืนยันตัวตนนะครับว่าคุณยายไม่ได้เป็นผู้ส่งพัสดุนี้จริงๆนะครับเดี๋ยวคุณยายยืนยันกับตำรวจได้เลย อ่างั้นคุณยายรอสักครู่นะเดี๋ยวผมจะโอนสายไปที่ตำรวจนะครับครับครับ สายสองตำรวจ เดี๋ยวมึงกดตรงนี้ได้เลย รับสิ
เบอร์มันคุ้นอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจหญิงขวัญฤดีนฤนาถยินดีรับใช้ค่ะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับใครคะ เอ่อ ใครนะคะ สายนี้ยายกู
ใครนะ
ยายกู
ยายมึงเรื่องไงวะกูหลอกมาได้ตั้งเยอะแล้วยายกำลังจะหลงโอนเงินมาให้แล้วเนี่ย
เออ
มึงคุยต่อเลยเป็นตำรวจ
มึงจะบ้าเหรอ ถ้าที่หลอกไปนี่ยายกูนะเว้ย
มึงจะแคร์ทำไมวะใครก็ได้หลอกได้หมดแหละแค่เอาเงินมา
ไม่ได้ ไม่ได้
คุณ เอาเขามาเป็นคุณแทน
เอาโทรศัพท์มานี่
มึงแต่นี่มันยายกูนะเว้ย
เอามา
มึง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มึงจะไปไหนเนี่ย
กูก็จะไปห้ามมันไง
มึงไม่เห็นเหรอว่าเขาคุมอยู่เขาจริงนะมึง มึงจะบ้าหรือไงจะไปห้ามมันได้ยังไงและอย่างยายมึงก็กำลังจะเชื่อพวกเราแล้วแกกำลังจะโอนเงินมาให้พวกเราเนี่ย
แต่นั่นมันยายกูนะเว้ย
ยายมึงแล้วไงวะกูจะเอาแค่เงิน
มึงก็พูดง่ายดิ ทำไมมึงไม่โทรไปหลอกพ่อกับแม่บ้างอะ
นี่มึงจะมารักยายมึงอะไรตอนนี้มึงมาอยู่ที่นี่ก็เพราะมึงอยากได้เงินอยากจะเอาเงินไปทำนมทำขาทำผิวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพอมึงได้เงินจากเหยื่อมามึงก็ไปทำในสิ่งที่มึงต้องการไง
กูเลือกมาที่นี่ก็จริง แต่กูไม่คิดว่าต้องมึงหลอกเงินยายตัวเองนี่หว่า
เงินใครไม่เกี่ยวเว้ยขอให้ได้เงินก็พอ นั่งลง
อืม
มึงก็รู้เนี่ยไอ้พวกนี้มันเอาจริง มึงอยากตายหรือไง
ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นตำรวจจริงๆค่ะ ยังไงรบกวนคุณยายโอนมาตามเลขบัญชีที่ส่งไปให้ด้วยนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะคุณยาย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อีโง่ โง่จังเลย โดนเขาหลอกยังไม่รู้ตัวอีก อีโง่ แค่นี้แหละ ไอชวิน สำเร็จแล้วหกหมื่นหนอเนาะ
หกหมื่น ฮัลโหลจ้ะยาย ยายเป็นไงบ้าง หนูสบายดีจ้ะ หนูคิดถึงยายนะ จ้ะ หนูอยากกลับบ้านเราแล้วยาย หนูอยากกลับเมืองไทยแล้ว
นี่หนู ไม่ไปไม่ได้หรือลูก งานแบบเนี้ยอย่าไปทำเลยมาหลอกลวงคนอื่นเขามันไม่ดีนะลูก อย่าไปเลยเชื่อยายเถอะ
โอ้ยยาย ยายจะมาขวางทางเจริญหนูทำไมเนี่ยฮะ ยายแหกตาดูรอบๆเขาสิ เขารวยกันไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เรายังจนอยู่แบบนี้เลยยาย ฉันก็อยากจะไปมีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยเงินทองก็แค่นั้นนะยาย เล็กอย่างเนื้อนะ งานที่ฉันจะไปทำเนี่ย มันก็สบายมาก เงินเดือนก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำง่ายรวยเร็วขนาดเนี้ย ใครจะไปหาได้ที่ไหนละยาย
แล้วหนูไม่กลัวเวรกรรมบ้างไงลูกไปหลอกลวงคนอื่นเขาอะ
เวรกรรมหน้าตาเป็นไงยาย ฉันไม่เห็นต้องรู้จักเลย ฉันไม่ได้ไปปล้นจี้ใครไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นให้ใครเข้ามารับสายฉันนี่ และอีกอย่างหนึ่งนะยาย คนโง่มันก็ต้องเป็นเหยื่อของคนฉลาด ถูกไหมล่ะยาย ฉันไปละยาย ยายร้องไห้เหรอ ยาย ยายไม่ต้องร้องนะ เอาไว้หนูกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่อ่ะ หนูจะอธิบายทุกอย่างให้ยายฟังนะ หนูจะรีบหนีออกไปจากที่นี่ จะกลับไปอยู่บ้านเรานะยาย ยายอย่าลืมมารอรับหนูนะ หนูรักยายนะ
มึงจะไปไหน
ปล่อยหนูไปเถอะนะ หนูอยากกลับบ้านนะปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
ไม่ได้ มึงไปไม่ได้ ถ้ากูยังได้เงินจากมึงไม่คุ้ม มึงไปได้ไม่ได้
หนูอยากกลับบ้านนะปล่อยหนูไปเถอะนะ คนมีเป็นร้อยเธอใช้คนอื่นได้ไหมอะปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากกลับไปหายายอะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะหนูขอร้อง
ได้ มึงอยากไปใช่ไหม อืม อาชีวิน ครับ เอามันไปขังคอกหมู และพรุ่งนี้ ส่งตัวมันไปขายให้กับอาชี
ไม่นะไม่ฉันไม่ไป อย่าไปฉันไปนะฉันอยากกลับบ้าน ไอ้ชั่ว
นี่ยายพรม ไหนอะเงินที่จะใช้หนี้ฉันเนี่ยฮะ เงินแค่หกหมื่นเนี่ยมันนานแล้วนะเนี่ยฮะเมื่อไหร่จะใช้ฉันสักที เห็นว่าหลานสาวไปทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ ไหนอะเงินอะ
ตอนเนี้ยเงินก็ไม่เหลือแล้ว ยายโดนไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาไปหมดแล้ว
เงินไม่มี ถ้าเงินไม่มีนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปขนของของยายเนี่ยออกไปขายเล่ขายเอาเงินมาให้หมดเลย
ของในบ้านเนี่ยก็ไม่เหลือแล้ว ก็ไม่เอื้อมนะขนไปหมดแล้วไง
เฮ้ยไอ้นั่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มี ยายจำไว้นะ ถ้ายายไม่มีให้เงินให้ฉันนะ ฉันจะเอาคนมาทุบบ้านของยายแล้วก็ขายที่ดินนี้ซะ จำไว้นะ ฉันให้เวลายายสามวันเท่านั้น ถ้ายายไม่มีเงินมาให้ฉัน เตรียมหาที่ซุกหัวนอนใหม่ได้เลย นี่ฉันใจดีแล้วนะ สามวันนะยาย
โอ้ย นี่ฉันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่หนูเอ้ย เมื่อไหร่จะกลับมาแล้วลูก เห็นบอกอีกสองสามวันจะกลับมาหายาย กลับมาสักทีเถอะลูกเอ้ยยายคิดถึง
<laughs>